เนาะ อีลุง อีลุงให้เกอหัวหานเบิ่งซุมื้อนี่เจอ อีลุงว่ามีปลา
นี่ครับ ได้อุ้มได้โจมปู
อีกโตนึงครับ อันนี้ก็ได้พุ้นนะ
ตัวเดียวนะครับนะ พรานตั้ม มื้อนี้ทวงตำแหน่งมือหนึ่งคืน
ปลาในสีทองตัวสวย อ๋อ เจ้าสำนักพุ้นนะ โอ้ย เด็ดดวง อ๋อ พี่น้อง มื้อนี้เหมาบ่อ 5,000 อันนี้นี่ผลงานเชฟยางนะครับ ผลงานเชฟยาง กระโห้ตัวร้ายครับ กระโห้
ห้ามเฮ็ดผิดกติกาเด้อเฮ้ย
เอากันแล้วครับพี่น้องครับ เอากันแล้ว เอา สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับสู่แซบเสยofficial คือเก่าครับ EP นี้มาเหมาบ่อ 5,000 บ่อ 5,000 ประมาณเก้าคน ตกคนละ 600 ประมาณนี้แหละครับ ถ้วนๆ เลย มื้อนี้ทีมงานกะอ่านครับเต็มที่ครับมื้อนี้ เอ้า ก่อนเริ่มลงบ่อนี้ครับ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้แซบเสยofficial กับทีมงานเมียจ่มนำนะครับ ถ้าเบิ่งว่าบ่อนี้ 5,000 สิหมานส่ำใด บ่อนี้ 5,000 สิได้ปลาหลายส่ำใดครับ มาลุ้นนำกันพี่น้อง ไปรอชมกันเลย
วันนี้ครับ เซียนสองหนองของเรา
เซียนสองหนอง เซียน
ก่อนนะ เซียนสองหนอง
ฮะ แค่อยู่หรอวะ
แค่เหนียว
ไม่ เอาไม่ได้
มีต้องจ่าย
เอาเลย มันรู้เรียบาท
ไม่ได้
สั่งลุย เจ้าของบ่อครับ 5,000 บ่อนี้ 5,000
เงินไม่ต้องจ่ายได้ จะไม่เอา
สปอร์ตขนาดครับ เจ้าของบ่อครับ พุ้นนะ สายกินพร้อม
มักเมามักม่วน
เป่าเก็บความฮ้อน
ยอมละ
ลิ้นฮอด แก้คายก่อนอี
ลุงเอา เอาอยู่บ่ลาว
เอา
ยัด
เอา น้ำระดับสังฆราช
ผสมเรียบร้อยแล้ว
ผสมโซดาครับ เรียบร้อยแล้ว
กินนะ
เอามาจะซิม
กินข้าวมันแห้งอยู่ โอ้ย ทีเดียว มันได้แห้งครับ ปลาเหยื่อบ่น้อยลุง
กิน เฮ้ย กูนึ่งแล้วซอยกินนะ มันสิเหลือ อ๋อ มาเด้อพี่น้อง เออ
มันกินได้ไหม นึ่งแล้วฮะ
เดี๋ยว
กินมากินข้าวพร้อมบ่
มันโม่บ่
เมื่อแห้งเหรอ
มาบ่อ 5,000 ครับ มือ
จักเซียนว่านี่ หก เจ็ด
แปด
จะได้แต่ย่างไป
แปดคน
ไม่ได้มาบ่
นี่แหละมันคลำ จะได้กิน จะได้เทมันคลำ กำลังจะเอาเสื้อกระสอบ
โอ้
มันได้มันซื้อง่ายไปหมด
ว้าว
เวลาเฮาซื้อมันซื้อง่าย
เพิ่นแวะเอาไปเรือเมื่อส่งกับเพิ่นจริงนะฮะ ก็เลยไป
ปลาตองนั่นแล้ว มีโคตรฮะ
เอาไปครับ เสียไก
ดวงดีกูเลยเนาะ ปิ่งไว้เป็นตึกปลาเลย
แต่เดี๋ยวนี้จะเน่าเด้
โทรหาแล้วไหม
แต่เดี๋ยวก็บ่ฮู้อยู่ตอนแรก ทางเดียวเพิ่นมาถามอยู่ร้าน
โทรหาแล้วไหม
เอาครับ กินข้าวเนาะ ก่อนลงบ่อ 5,000 ครับ วันนี้มาบ่อนี้อีก 5,000
แล้วเราสิมาถ่ายทำ
ลึก
โย่ ไปบ่แต่ละพุ้นแท้ นี่ย่างห้ามฝากไปแล้ว
ฮะ เนี่ย ผู้มึงไปอยู่ข้างแดด ผู้จิ้ม
ประกาศ
ครับ นี่ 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 5,000 เด้อ 5,000 นี่เป็นสิทธิ์ของทีมงานเมียจ่มทันที 5,000 ครับตา
เอ้า
จ่ายเลยได้ พอดี แม่นครับ จับเอาเลย นี่ถือเลย นี่ 5,000 นี่ 5,000 จ่ายเลยได้
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว เพิ่นเว้านับเงินซะก่อน <laughs> เพิ่นเว้านับเงินซะก่อน เดี๋ยว สาม สี่ แบงค์ 500 ครับ แล้วก็แบงค์ 100 10 ใบ เป็น 5,000 ครับ
โอ้ ดีแล้ว ดีแล้ว
อ้าว เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เอา ลงแล้วบาดนี้ บ่คู่แท็กยังไม่ยอมลงอยู่ <laughs> มิดที่บ่คู่แท็กได้ความอยู่บ่ว่า อ๋อ ไปเบิ่งครับพี่น้อง ไปเบิ่ง โอ้ ลูกพี่เอาขึ้นแล้ว เฮ้ย ไอ้ตะเพียนใหญ่ โอ้
ตะเพียนโบราณเลยตัวนี้ฮะ
ตะเพียนยักษ์
ตะเพียนโบราณปลาตัวนี้
โอ้ เจ้าสุนัขตะเพียนใหญ่ หันมายิ้มให้แหน่ จักรอบนี่ หันมายิ้มให้แหน่ ฟ้าวนะ
แจ็คเอ็นปากอ้อเสียบายมึงเด้อ
ตะเพียนใหญ่ครับ โอ้ย พี่เลยนะ เฮ้ย เอาไว้ได้ โอ้
อ้าว อย่าเพิ่งถือแหข่อยเด้อ โชคนี้แหข่อยย่านขาด ย่านแหขาด
ไปแล้วเพิ่นว่า
เอาละครับ งานนี้ อันนี้
พี่ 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 มาคู่แท็ก พี่ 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 มา พี่ โอ้ ตาย มาคู่แท็กเชือดกูอยู่ดอก พี่ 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 มาคู่แท็ก หานหมอจานแบงค์ริวๆ มาแล้ว โอ้ อ๋อ ไปเบิ่งกันพี่น้อง มาสำได้ไปเบิ่งกัน อ๋อ พัน นายฮ้อยตั้มเพิ่นหลุดแหสองโตแล้วลอยหนีลุยๆ เลย
โอ้ย เฮียนี่ก็ย่านปลาบ่
เจ้าสำนัก เจ้าสำนักมาแล้ว เจ้าสำนักมาแล้ว โอ้ย จานแบงค์นะครับ จานแบงค์ก็มาคือกัน
โอ้ย คือจานเลยของจานเลย
ยังอยู่บ่ได้แหฮะ
ตีด่างแล้ว
โอ้ย ผู้
โอ้ หลุดไป 10 โลได้ปลากระโห้นะ
ฮะ
ไปแล้ว
สดเด็ดเลยเด้อเลยล่ะ
ใจเย็น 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 ปลาอยู่ในสระนี่ ปลาไม่ได้ไปมันเลย ปึ้ง อ่าน
โอ้ย โชคนี้น่ะ ใส่เพิ่ม มีเพิ่ม ยอมเพิ่มเนาะ
ใส่ ไอ้ที่เราว่าคู่ต่อสู้เขามีเจ้าได้
เขาต้องเดินเองนะ ขนาดผมมาคู่แท็ก ผมยังมีลงซอยเลย ย่านสุเจ้าเว้าเสือฮะ
เก็บปลาน้อยข่อยซุมนี้ ข่อยเฮาปลาซุมแห้งๆ น่ะ ลูกแหเขามันหมดก่อน
อ๋อ เจ้าสำนักเปลี่ยนแหแล้วบ่ เฮ้ย โดดไปต่อหน้าต่อตาอีก
มันไม่อยู่กับแหกูมันออกไปแล้ว
เดินหลังแล้วเสียไก่ ฮูบ โอ้ย เฮ้ย โดดคาแหอีก จานแบงค์สิเน็บอีกแล้ว เสือเอ็น
เอามันแล่นให้ได้ลุ้นคัก
บะคู่แท็กกูคือมิดแท้ว่า
โอ้ ยี่สกกับตะเพียน
เจ้าสำนักเอาขึ้นนี่แล้ว ปลาหินแหลมแท้นี่ อ๋อ เจ้าสำนักเอาขึ้นอีกแล้ว ตัวนี้เป็นยี่สก
เย็น
เย็น เสี่ยไก่ก็เอาขึ้นแล้วเหมือนกัน
ถ้ามึงไม่ตามกูก็ไม่ลง
จารย์แบงค์เอาขึ้นแล้วตัวหนึ่ง ตัวใหญ่เมื่อกี้นี่ ยังพอนี่มีลุ้นกันอยู่ครับ มื้อนี้จารย์แบงค์มั่นใจส่ำใดเนาะ มื้อนี้ 60 40
ได้ปลาบึกแล้วเพิ่นยังว่าเพิ่นไม่ถือไม่ได้
เออ
โอ้ย นี่จมมากูเล่นท้อ
ผู้ขับเอาขึ้นแล้วบักใหญ่
ปลาบึก
เจ้าคือบ่ตบสังจะขี้มันจะเทื่อนึง
ปลาบึกใหญ่พี่น้อง อ๋อ
เริ่มสิมีประสบการณ์แล้ว ทีมงานนะครับ เพราะว่าเคยได้รับบาดเจ็บมาแล้วนะครับ ก็ต้องหักมันก่อน หักเงี่ยงมัน
อ๋อ ปลาบึกใหญ่ครับ
ติ้ง ติ้ง ตัวแรกนะครับ
ติ้งบุชเชอร์
เอ็ดเนื้อครับ มักตึกปลา
อ๋อ
จิกตีนไหน จิกตีนมันรู้ โอ้ย ว่าจิกตีนซื่อๆ ได้
อันนี้คือเป้าหมายบ่แม่นนะครับ ตัวนี้มาดำมืดมาตัวนี้
อีกตัวนึง
เออ อีกกระโห้อีกตัวนึง 10 กว่าโลเนี่ยยังบ่เห็นอยู่
ถอดในละ 15 โยเฮ้ย ดีเลยซอยแท้ ว้าย มา มึงนอนโลด
ปลาบึกใหญ่ครับพี่น้อง อ๋อ หันมายิ้มหล่อๆ นะ คว้าอายเอ้ย
ประมาณ 3 โลครับ ครับผม รายงานตัวครับ
รายงานตัวเรียบร้อยแล้ว เราก็ได้บันทึกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้ ฮอดบ่อยากลมกะย่างไก่เอ้ย แม่ ครูแท็ก มาเชฟโล ฮุบ คุ้มตา ตัวบักใหญ่ เรียบร้อย โอ้ย เชฟโลโนชูรสครับ ถ้าเบิ่งผลงานดอกนี้เป็นจั่งใด เชฟยางเฮาครับ เอาขึ้นมาแล้ว หือ คือตึงแท้ล่ะ ดึดดัด ดึดดัด ดึดดัด
ปลาตอง ปลาตอง
นี่จ้า
โอ้ย เฮ็ดนำบ่เป็นแล้ว มันความสูง
ปลานี่ ปลากับเหนี่
โอ้ย ปลามันเข้าบัดนี้ มันบ่สิทัน
มิดบ่เชฟโล ขี้
เอาแล้วไปไสกับปลาสองสามตัวมีไปถืออยู่บัดนี้ ฮะ ใช้วิชาเหรอ ใช้วิชามารนี้
จะเอาโลด จะเอามืดมืด จะโลด
อันนี้พื้นเดียวนะ
กับผู้เดียวครับบ่
เฮ็ดเลย เฮ็ดไปยังอะนะ เออ เช็คยาง โอ้ โอ้ย เดี๋ยวอาจารย์ เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวนะ ลุยละ เดี๋ยวฮะ เดี๋ยวนะ อาจารย์ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว
มีฮอด มีฮอดมาอีก โอ้ย มันแล่น จะบ่ฮอด
ปลาใน
โอ้ ผู้
พอแล้ว แล้ว โอ้โห กระโห้ยักษ์ เรียบร้อย อ๋อ
ตาม
พิลึกขนาด
นี่ครับ ได้อุ้มได้โจม โอ้ย
ว้าย
คือเก่าแล้ว
โอ้ ครับ ปลากระโห้นี่มันหมู
อ๋อ กระสอบก็ฮอดบ่อยากลมพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พิลึกขนาด แจกข้าวอยู่หรอวะตัวนี้ฮะ
โอ้ย
แจกข้าวแล้ววะ
แจกข้าวมันบ่
เออ แจกข้าวหน่อยขวา จนได้แบะไปพี่น้องเอ้ย ปลาตัวเดียวพุ้นน่ะ
เอาไว้บนรถเลย จะมันไป
ตัวนี้แห้ง
สับ โอ้ย ไซส์เดียวกันเลย รุ่นเดียวกัน
เอาพี่ เอา เอา
อ๋อ จนได้เอาสองคนพุ้นน่ะ เขาเอากระโห้ครับ ปลากระโห้ตัวใหญ่ขึ้น บ่ต่ำ 15 โลละ สองโตแล้ว มีนายฮ้อยตั้มเอาขึ้นโตนึงครับ แล้วก็เชฟยางเอาขึ้นอีกโตนึง พอ ขณะที่คู่แท็กป๋าแจ๊คเบิ่งดูนี่ โอ้
ได้สองโต
ได้สองโต สั่งปลามืออีหละพี่น้อง ตายแล้ว น้ำตาไหล บาทเลิกเว้า บาทเลิกเว้า
ใครแต่กูยังไม่จ่าย
ขี้ กูแชร์คลิปมึงนะ โอ้ย คู่แท็กป๋าแจ๊ค น่าสิเบิ่งโหงวเฮ้งมันก่อน ก่อนแท็กกับมันพี่น้องเอ้ย
เสนอตัวมาเองนะ
อ๋อ โอ้ มานำกันนี่ โอ้ มานำกันแล้วว่า <laughs> เอา บักเชฟโล เอาย่างวนแต่ข้าวของมันก็พอ
อยู่นี่บ่แจ๊ค
เก็บปลานิลไปเทื่อละโตสองโตละเพื่อนมึง <laughs> ปลายังหลายครับพี่น้อง ปลายังหลาย ยังเคินกันอยู่ ตาซุย ตาซุยเสาเผือขึ้นนอ ตาซุย โอ้ย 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 นายช่างซุยเพิ่นเอาเผือขึ้นนอ
โอ้ย น้อยกว่าของเขาตั้งหลาย
ช่างซุยก็เอาแล้วครับ โอ้ย โอ้ย ไปแล้ว หลุดมือ <laughs> หลุดมือ อย่ามาหลุดมือ
อย่าเว้า มันน่ะหลุดฮะ
<laughs>
ลุ้น ลุ้น ลุ้น
อ๋อ หันมายิ้มแหน่
ตามโหเห็นหาง
เด้อ เด้อ หันมายิ้มแหน่ อ๋อ นายช่างซุยก็ได้
เดี๋ยวมันหลุด เดี๋ยวมันเสียเปรียบเขา
เดี๋ยวมันเสียเปรียบเขา สีทองบ่ ยิ้มแหน่ อ๋อ พุ้นนะ คือเลิกปะหน้าเต็กกันละนี่
เลิก อุ้ย ขี้ตมเด้
ขี้ตมเครื่องทบเข่า ผ่านวันขึ้นแล้วครับวันนี้ เบิ่งของพรานตั้ม นายฮ้อยตั้มไม่ได้พุ้นน่ะ โอ้ พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ สีทองลอยคอบลุกบลุก เห็นบ่ฮะ ลงแล้ววันนี้ไล่ลงแล้ว แสดงว่ายังบ่เชฟโล ทำดีดูมาหามน้อย ตัวเดียว ขอตัวเดียว เลิก ขอลอก
ลวกไปเลยกระโตมัน
อ๋อ
ง่าไม้มันตกลง ว่าจะเหยียบเอาตีนจะแหย่ลิ้นให้มันออกว่ะ
ออกแล้วบ่
ออกอีหลีกับหลุดกับหลวดออกมาเลย ตีดางออกมาเลย แล้วมันไม่ได้อยู่ในแห
เออ
ทีแรกแล้ว ตั้งแต่
ปลาไนสีทองตัวสวย อ๋อ เจ้าสำนักคุณนะ โอ้ย เด็ดดวง
ฮะ
โอ้
โอ้ย
ไซส์สวยเลย ปลาไนสีทอง ตอนแรกว่ามิดติ่ง นึกว่าไม่มีอะไร อ๋อ ของพรานวันพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ เคิ่งของใหญ่นะ นะ พิลึกพิลึกพี่น้อง สระนี่ปลาใหญ่ กระโห้ยักษ์ไซส์ 15 โล สองตัว ปลาบึกพร้อมตัวหนึ่ง จารย์แบงค์นี่เป็นเอาเลยเนาะ มีเกมแล้วเนาะ สระนี่เนาะ เอาไว้แต่ฮ่มแล้ว
ปลาใหญ่ใส่แยง
ของช่างลุย ช่างซุยครับ ของนายฮ้อยตั้มกับพิลึกขนาด มึงเอ็ดพีเลอเซฟโล มึงเอ็ดพีเลอเดียน
บืนตายอยู่
โอ้
โอ้ย สูสีกันแล้วบ้ากับของสีตาย
นัดเลิกกับข้าบ้านอยู่ประจำเลย เอ็ดไปหมดแล้วอัน
มีเห็นโพดโต
มีเห็น
เมื่อเลยบ่ลูกพี่
เออ ต้องแบบนั้นสิ
เอาแพ
ไปกระดักกระลอกละ
เอาแพ เอาแพลงข้างๆ เบคอนเลย
นี่คืออะไร
เบคอนตัวอะไรนะ เฮ้ย
เบคอนปลาค่ะ
อ๋อ เอาลง เอาลง เอาลงยาวมา เบคอนนอนลงดู เบคอน เบคอนนอนยาวข้างๆ ดู
นอนลง เบคอน เบคอน นอนข้างมา
อ๋อ
เท่ากันเลย
ครับ นะ ลึกขนาด อ๋อ จารย์วันอุ้มขึ้นอยู่บ่
โอ้ย พี่เอาขึ้นตอนยังมีตายก็พิลึก
เอานั่ง นั่ง ถืออุ้มขึ้นนะเบิ่งหนะครับ เออ มันเห็นขนาด
ที่มันยาว ของจุดปั๊มมัน
อ๋อ ดูนะ
ลึกกันแล้ว
อ๋อ พิลึกอีหลีครับนะ ได้แล้วบ่ หนักแล้วได้ดีบ่ หนักแล้ว อ๋อ พิลึกอีหลี เอาลูกพี่เข้ามาหน่อย ลูกพี่เข้ามาหน่อย
ถ่ายเดียว นี่สิถ่ายเดียว
อ๋อ สิถ่ายเดียวพุ้นนะ พิลึกอีหลี ใหญ่คักขนาดครับพี่น้องนี่ ประมาณ 15 โลได้นี่ เอาตามันคือขาวซะ <laughs> ใหญ่คัก ใหญ่คักพี่น้อง ใหญ่คัก อีกโตนึงครับ อันนี้ก็ได้พุ้นนะ
เดียวนะครับนะ พรานตั้ม มื้อนี้ทวงตำแหน่งมือหนึ่งคืน
มือหนึ่งของทีมพุ้นนะ
นะครับ นี่คือคนหมานอีกผู้หนึ่งครับ
อ๋อ พิลึกขนาด
พรานกล้วยอีกผู้หนึ่ง โอ้โห ตัวผู้
สิเอาลงนอนแล้วพี่น้อง พิลึกอีหลี
มีนี่กันป่วย
อ๋อ พี่น้อง มื้อนี้เหมาบ่อ 5,000 อันนี้นี่ผลงานเชฟยางนะครับ ผลงานเชฟยาง กระโห้ตัวร้ายครับ กระโห้ยักษ์ ไม่ต่ำ 15 กิโลแน่นอน ป๋อ เพิ่นหมานแฮงน้องนี่ เอาเป็นว่าสำหรับ EP นี้ครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นำนะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานเมียจ่ม น้องหน้าสิพาไปเบิ่งหมานส่ำใด กดติดตามไว้หลายๆ ครับ สำหรับ EP นี้ก็ส่ำนี้แหละครับ พบพ้อกัน EP หน้าครับผม